ใครมีก้อนที่คอร่วมกับเสมหะลงคอบ่อยๆ อย่าลืมรีบไปตรวจนะคะ เพราะอาจเป็นสัญญาณเบื้องต้นของการเป็นมะเร็งได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมาตรวจด้วยก้อนที่คอค่ะ ตอนแรกเนี่ยก้อนเนี่ยเล็กนิดเดียวประมาณแค่เซนเดียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก้อนมันโตขึ้นเรื่อยๆ ร่วมกับเสมหะลงคออยู่เป็นประจำค่ะ แต่คุณลุงเนี่ยมาตรวจช้าเนื่องจากว่าไม่ได้ทันสังเกตอะไร เนื่องจากมีเสมหะลงคอเป็นภูมิแพ้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ แต่หลังจาก 3 เดือนถัดมาเนี่ยเสมหะเริ่มเปลี่ยนสีมีเลือดปนด้วย ก็จึงมาตรวจที่โรงพยาบาล หลังจากการเจาะชิ้นเนื้อตรวจที่คอไปนะคะ พบว่าก้อนที่คอเนี่ยมีเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ และการส่องกล้องหลังโพรงจมูกพบว่ามีเนื้องอกหลังโพรงจมูกร่วมด้วยค่ะ สรุปแล้วคุณลุงท่านนี้ก็เป็นโรคมะเร็งหลังโพรงจมูก และมีการแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่คอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครเป็นภูมิแพ้อยู่เป็นประจำ และมีเสมหะลงคอร่วมกับก้อนที่คอนะคะ อย่าลืมไปตรวจให้แน่ชัดก่อนนะคะ เนื่องจากว่าก้อนที่คอเนี่ยหากเป็นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยกดไม่เจ็บนะคะ อันนี้เนี่ยอันตรายมากกว่าต่อมน้ำเหลืองที่กดเจ็บ เพราะต่อมน้ำเหลืองกดเจ็บเนี่ยอาจจะเป็นการอักเสบทั่วไป ทานยาฆ่าเชื้อก็จะหาย แต่ถ้าเป็นมะเร็งแล้วต้องรักษากันระยะยาวเลยค่ะ